สวัสดีชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนนะครับ สำหรับสายฟรีนะครับ จะพาไปหาแบ็คขวานะครับ ใครที่ขาดแบ็คขวาที่มีเกมรับดีๆนะครับ ในสไตล์ Defensive Fullback นะครับ ผมมีการ์ด standard หนึ่งการ์ดมาแนะนำครับ บอกเลยว่าตัวนี้ดี ไส้ในดีมากครับ ใครที่กำลังมองหาแบ็คขวาดีๆ สักตัวนะครับ สำหรับสายฟรีนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อ่าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยนะครับ ตรงค้นหานักเตะนะครับ เนี่ยรูปคนที่เป็นรูปบวกอยู่ข้างๆนะครับ ให้เพื่อนๆแตะเข้าไปนะครับ มาตรงนี่ครับ Standard Player List นะครับ แตะเข้าไปก็ มันจะมีนักเตะขึ้นมานะครับ เราก็ไปเลือกตรงฟิลเตอร์นะครับ ในตำแหน่ง RB นะครับ แตะเลือกเข้าไปนะครับ ดาวครับมันนักเตะตัวนี้จะอยู่ สี่ดาวนะ แตะเลือกไปสี่ดาวเลยมันจะขึ้นมาง่ายนะครับ กด done แล้วก็ ดีใจสไตล์นักเตะนะครับ เลือกเป็น Defensive นะครับ Defensive Fullback นะครับ แตะเลือกเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรง Player Skill ครับ แนะนำให้หานักเตะที่มี Fighting Spirit นะครับ จะดีมากนะครับ มันจะวิ่งไม่มีหมดนะครับ ทั้งเกมนะ เนี่ยพอขึ้นมานี่นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ อารอนวานบิดซาก้านี่นะครับ จะเป็นการ์ดตัวนี้นะ จะเป็นการ์ดตัวนี้ครับ บอกเลยว่าดีมากเลยนะครับ จะเป็นการ์ด standard อยู่ในสี่ดาวนะครับ ส่วนสูงก็ ไม่เตี้ยไม่สูงมากครับ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ มาดู เอ ไอ สไตล์นะครับ มีตัวนี้ครับ ผมสังเกตดูหลาย ๆ ตัวนะครับ ถ้ามี Marching Run เนี่ยมันจะเล่นดีนะ นักเตะมันจะเหมือนมันวิ่ง ดักบง ดักบอลได้ดี แล้วก็วิ่งทำทางให้เพื่อนได้ดีนะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับ ตัวนี้จะเล่นในตำแหน่งแบ็คขวานะครับ มาดูตัวไส้ในนะครับ จะไปดูตรง เห็นนะครับ เห็นตรง defense เนี่ยมา ที่เล่นในเกมรับนะครับ นี่ขนาดการ์ด standard นะครับ ยิ่งถ้า up ไปน่าจะแตะอยู่ เก้าสิบ กว่าเลยนะครับ แปดสิบ กว่า มีเกมรับที่ดีนะครับ มีเกมรับที่ดีครับ speed นะครับ ดูครับ speed แปดสิบสาม กว่านะครับ พอเราได้แล้วเราก็กด ซื้อเลยนะครับ ซื้อเข้าไปนะครับ พอซื้อเสร็จเราก็ไปปรับแต่งข้างในนะครับ เดี๋ยวนี้ผมซื้อมาแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตัวข้างในนะครับ จะเป็นตัวหลักของผมนะครับ ตัววันบิดซาก้าเนี่ยครับ แตะเข้าไปดูข้างในนะครับ มาอยู่กับทีมแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครเล่นที่เป็น quick counter หรือ long ball นะครับ ถ้ามีโค้ชที่ boost ด้วยนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ในพวกที่เป็น speed ต้น แล้วก็ถ้าเป็น อย่างโค้ชตัว boost สอง boost ใหม่ๆครับ มันจะ boost ตั้งสองค่าพลังนะ แต่สำหรับตัวนี้ผมใช้เป็น boost เดียวนะครับ เนี่ยครับมาดูไส้ในนะครับเนี่ยครับหลังจากเรา boost แล้วนะครับ เอ้หลังจากเรา boost พูดผิดกับหลังจากที่เราไปอัพ skill ไออัพเลเวลนะครับ นี่นะ ดูเกมรับนะครับ เกือบเกือบร้อยนะครับเนี่ยเก้าสิบเก้านะครับเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบสี่ดู speed นะครับ speed อยู่ที่เก้าสิบหกนะครับ ค่า stamina อยู่แปดสิบเก้าก็เล่นได้ทั้งเกมนะแปดสิบเก้านะ เล่นได้ทั้งเกมครับ มันมีแดงๆช่วงท้ายๆเกมประมาณนั้นนะครับ ก็พอได้นะครับ ถ้าใครอยากอัพตามนี้ก็ไปดูเลยนะครับ แล้วก็แคปหน้าจอไว้ได้นะครับ แคปไว้นะครับ ถ้าใครดูไม่ทันนะ นี่ครับ อัพก็ประมาณนี้นะครับ เกมรับ สิบสี่ ความแข็งแกร่งร่างกาย แปด แล้วก็ความเร็ว speed อยู่ที่ สิบ แล้วก็การส่งบอลอยู่ที่ เจ็ด นะครับ อันนี้เราเล่นบอลสั้นนะครับ ผมก็เลยต้องอัพที่ส่งบอล low pass ให้มันสูงหน่อยครับ แค่นี้ขนาดอัพไปสักเจ็ดแล้วนะครับ มันก็อยู่แค่ หกสิบเจ็ด นะ ถ้าเราไม่ได้อัพมันจะต่ำกว่านี้ครับ มันจะส่งบอลสั้นจะได้ไม่ค่อยดีครับ หรือถ้าใครจะอัพ auto ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะ แล้วแต่สไตล์การเล่นของเรานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับวานบิสซาก้า ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็คอมเมนต์ไว้นะว่าจะชอบคลิปแนวนี้ก็จะได้หามาตัวอื่นๆมาให้ด้วยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ